ไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอามายังไงเอายังไง ไหลปะ ไหลมา เอาละครับเอาละครับดูซิใครจะอยู่ใครจะไป เร็ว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  ไหลลงมา ไหลลงมา เอาดิเอาดิเอาดิ เออเอาเอา เอา ไปไปไป จะไปจี เอ้ย ไปพี่เอาขึ้นไปเร็วเร็ว อ่าไหลมันเลยพี่ฮกไหลมาหนึ่ง อ้าว หนึ่ง สอง สาม ลงมาดิ เออลงมาหนึ่งสองสามบุย เก่งจังเลย เออ โชว์พลังครับนี่เขาโชว์พลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหพลังเยอะพลังเยอะ บังหามึง หนึ่งสองสาม บุย เดี๋ยวนี้ครับเทคโนโลยี เป็นไรเป็นไรเป็นไร เอ้ย